ต้านไม่ไหว ลูกยางสาวไทยแพ้โปแลนด์ 0-3 เซตศึก 2023 นัด 3 02 มิย66 19:20 น.ความคิดเห็น 3 พิมพ์ การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2023 สัปดาห์แรกนัด 3 ที่อันทันยาสปอร์ตฮอลล์เมืองอันทันยาประเทศตุรกีทีมชาติไทยอันดับ 14 ของโลกที่มีอยู่ 4 คะแนนลงสนามพบกับทีมชาติโปแลนด์อันดับ 9 ของโลกที่มีอยู่ 5 คะแนน วันนี้โค้ชด่วน ดนัยศรีวัชรเมธากุลจัดผู้เล่นตัวจริงลงสนาม 6 คนแรกประกอบไปด้วยอัชราพรคงยศ พิมพิชยากกรำ ทัดดาวนึกแจ้ง จรัสพรบรรดาศักดิ์ พรพันธ์เกิดปราด และชัชชุออน โมกศรี ผลการแข่งขันปรากฏว่าทัพลูกยางสาวไทยสู้เต็มที่แต่ก็ต้านความแข็งแกร่งของสาวโปลไม่ไหวพ่ายไป 3 เซตรวดด้วยคะแนน 20-25 16-25 และ 15-25 สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติเกาหลีใต้อันดับ 24 ของโลกในวันอาทิตย์ที่ 4 มิถุนายนนี้ถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD กด 35 เวลา 18 นาฬิกา